พี่ลุยเราจะรู้ได้ไงว่าช่องคลอดผิดปกติแบบไหนเป็นอันตรายอะครับ
โอเค ฟังพร้อมกันนะน้องไม้ หลักๆ เลยค่ะ 4 สัญญาณเตือนที่บอกว่าช่องคลอดของคุณกำลังผิดปกตินะคะ อย่างแรกเลยสัญญาณเตือนจากการตกขาวค่ะ โดยแบ่งไปได้ 2 กลุ่มนั่นเองค่ะ คือตกขาวปกติและตกขาวที่เป็นโรค ซึ่งเป็นอาการเริ่มต้นของการช่องคลอดอักเสบ เชื้อรา หรือการติดเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง
แล้วตกขาวแบบปกติกับตกขาวที่เป็นโรคแตกต่างกันไงครับพี่ลุย
ตกขาวแบบปกตินะ จะมีใสๆหรือว่าสีขาว ซึ่งจะมีในช่วงก่อนหรือหลังมีประจำเดือน และมีปริมาณที่มันไม่มาก ส่วนตกขาวที่มันเป็นโรคอะน้องไม้ มันจะมีสีเขียว สีเหลือง เป็นฟอง ปนเลือด และมีปริมาณมากขึ้น
Wow.
รวมไปถึงมีกลิ่นคาวด้วยนะ กลิ่นเค็ม กลิ่นเปรี้ยว หรือกลิ่นอับชื้นแบบนี้ อย่างที่2นะน้องไม้ สัญญาณเตือนจากอาการคันค่ะ โดยแบ่งเป็น2ลักษณะนะ อย่างแรกคืออาการคันจากภายในนั่นเองค่ะ และมีตกขาวร่วมด้วย หรือคันหลังจากมีเพศสัมพันธ์นะคะ และมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้านใน อย่างที่2อาการคันจากภายนอก อันนี้จะมีผื่นอยู่ภายนอกด้วย หรือเป็นผลมาจากการเปลี่ยนของใช้ เปลี่ยนน้ำยาซักผ้า ซึ่งสามารถทำให้เราแพ้ได้
แล้วมีสัญญาณเตือนอย่างอื่นอีกไหมครับพี่ลุย
ยังมีอีกน้องไม้ สัญญาณเตือนจากเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดนั่นเองค่ะ ต้องสังเกตตัวเองว่าเลือดออกทางช่องคลอดมากแค่ไหนไหม หรือว่ากระปิดกระปอย สังเกตว่าสีของเลือดเป็นอย่างไร นอกจากนั้นอย่างสุดท้ายเลยค่ะ สัญญาณเตือนจากช่องคลอดมีกลิ่น เราจะต้องรู้จักสังเกตตัวเองก่อนเลยว่าช่องคลอดของเรามีกลิ่นแบบไหน โดยหลักๆ แล้วจะมีอยู่ 3 กลิ่นที่พบได้บ่อยคือกลิ่นคาว เหม็นเปรี้ยว และกลิ่นอับนั่นเองค่ะ โดยกลิ่นมักจะเกิดจากการที่ช่องคลอดเสียสมดุล
Wow.
เพราะว่ามีการสวนล้างช่องคลอดมากเกินไป หรือเกิดจากมีการตกขาวนั่นเองน้องไม้ นอกจากนั้นอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างในก็เป็นได้นะ ช่องคลอดคืออวัยวะสำคัญที่ผู้หญิงค่ะควรใส่ใจและดูแลมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าความผิดปกติเพียงเล็กน้อยที่เกิดขึ้นอาจทำให้ผู้หญิงของเราสูญเสียความมั่นใจ หรืออาจเกิดโรคตามมาก็ได้ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามลุยไว้นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ